สวัสดีค่ะ วันนี้มาสายหน่อยเนาะ ช่องกาญจนาพีชาแนล คนชอบหวย ค่ะ คนชอบหวยกาญจนาพีชาแนล วันนี้นอยของวันที่2นะคะ ของวันที่2 3นอยพิเศษ ปกติ VIP มาช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ ขอให้เข้าทั้ง3นอยเลย อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ช้าช้าช้าได้พระเล่มงาม วันนี้ขอบารมีของปู่ ปู่พญานาค ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา คำเตือนนะคะ ทำเพื่อเป็นแนวทางเพื่อการบันเทิง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี ช่องกาญจนาพีชาแนล อย่าลืมคนชอบหวย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คนชอบหวยกาญจนาพีชาแนล อย่าลืมกลับนะคะ วันที่2 กันยายนต้นเดือน ปู่พญานาคนำโชค ก็ขอบารมีกับพระโพธิสัตว์เหมือนเดิม วันนี้ออกโชว์ปู่ให้3นอยแตกบนล่างนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยทุกคนค่ะ ลูกหลานปู่รวยทุกคนนะคะ คนชอบหวยกาญจนาพีชาแนล วันที่2กันยา3นอยนะคะ3นอยขอบารมีปู่นะคะ ค่ะ เอารวยรวยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำบุญนะคะ